แล้วนะคะ ชิมกันเลย เมื่อก่อนนะคะเคยซื้อแบบที่เป็นหมู ปรากฏว่ามันไม่อร่อย คือมันมันเกินไป อันนี้เป็นไส้กรอก มันก็มีหมูด้วยนะ แล้วมันก็มีวุ้นเส้น นะคะ รู้สึกว่าแบบที่เป็นวุ้นเส้นเนี่ย จะอร่อยกว่า เราไม่กินกับข้าวนะคะ เพราะเราอยากจะงดข้าว มันมีวุ้นเส้นด้วยก็ถือเป็นคาร์โบไฮเดรตกันเนาะ ลองไปซื้ออบดูนะคะ อร่อยดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามานะคะ วันนี้เราทำอาหารง่ายๆนะคะ โดยใช้ไส้กรอกอีสานนะคะ เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ที่ซื้อมาสำเร็จรูปแล้วก็นำมาอบในหม้อทอดนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมัน นะคะ ก็ใช้เวลาตอนแรกหมุนไปสิบห้านาทีไฟแรงเลยนะคะ มันก็เกรียมเลย เจาะรูก่อนนะ ให้น้ำน้ำมันนะคะ มันได้ออกมานะคะ แล้วก็พอประมาณผ่านไปห้านาทีเราก็ไปกลับด้าน แล้วก็ ให้มันหมุนไปจนจบสิบห้านาที แล้วก็มีความรู้สึกมันยังไม่ค่อยแห้ง ก็เลยกลับด้านใหม่ แล้วก็อบอีกสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปเป็นอะไร เดี๋ยวจะได้มาชมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อบไส้กรอกอีสานนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเครื่องเล็กนะคะ สมาร์ทโฮม อันนี้เป็นไส้กรอกอีสานแบบสำเร็จรูป เอ้ยไม่ใช่ ไส้กรอกอีสานแบบกึ่งสำเร็จนะคะ นี่นะคะ ซื้อมายี่ห้อนี้นะคะ เป็นวุ้นเส้น ก่อนอบนะคะ เราแนะนำว่าให้จิ้ม หาไม้จิ้มฟันนะคะ มาจิ้ม รอบแรกหมุนไปสักประมาณสิบห้านาทีก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะ ดำเลย คือเราเอาออกครบสิบ สิบห้านาทีแล้วเราก็ อบต่ออีกสิบนาทีค่ะ ก็เลยดำเลย แต่ก็แห้งดี อันนี้เหมือนไม่แห้ง อันนี้ลืมตัดไปเลย เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดนะคะ เอามีดหั่นเนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูมาจนจบนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ก็กระดิ่งนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบค่ะ ยังไงพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ